คุณมาถูกทางแล้วไหมคะ มาดูกัน คุณมาถูกทางไหม สิ่งที่คุณสงสัย ว่าสิ่งที่ฉันทำอยู่ ฉันมาถูกทางหรือเปล่า คุณทำอะไรอยู่ คุณมีคำถามสงสัยไหมอ่ะว่าคุณมาถูกทางหรือเปล่า มาดูกันนะคะ ขอพลังงานสามใบนะคะ วันนี้คุณมาถูกทางไหมไฟแม่หมอก็กระพริบ The Tower ใช่เลย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาของคุณนะคะ มันจะเปลี่ยนไปหน้ามือเป็นหลังมืออย่างนี้ค่ะ มีความแตกต่าง ใช้ชีวิตที่แตกต่างจากเดิมไปเลยนะคะ สี่เหรียญ คุณจะได้เก็บเงินมากขึ้นนะคะ กอดเก็บดึงดูดพลังงานด้านการเงินเข้ามานะคะ คุณมาถูกทางไหม ถูกทางแล้วนะคะ สิ่งเก่าๆ สิ่งดีๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะหวนคืนมาที่มีความสุข เปลี่ยนแปลงไป ความรู้สึกดีๆ ที่เคยผ่านมาอาจจะเปลี่ยนแปลง ให้ความสุข ความสบายใจกับคุณมากขึ้นนะคะ ใต้สำรับเป็นอัศวินเหรียญนะคะ กอดเก็บเหรียญดึงดูดพลังงานด้านเหรียญโชคลาภด้านการเงินที่หลั่งไหลเข้ามานะคะ มาทุกทิศทางนะคะ ไหลเป็นทางเลยนะคะ การเงินของคุณเข้ามาเป็นสายเลยนะคะ ตามติดคุณมาเลย สิ่งที่คุณคิดไว้นะคะ มันมาถูกทางแล้วนะคะ รับพลังงานดีๆ บวกๆไปได้เลยค่ะ